มันพูดมากกัน พูดแบบ 5 นาที 999 เงี้ย แบบปึ้ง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 อะไรก็ไม่รู้
นี่คือการสอนเล่นวอลเลย์นะคะ
มืดมืด ซ้อมลีด ชมพูแบบ
ไหนคะ
ใช่
เอาถ่ายวิธีการเล่นไง
ไปกินดีกว่า
ได้ลายเซ็น
ไม่ได้ให้10ลูกแล้วถ้า10ลูกเราไปกินได้
โอ้ยไม่ได้กินแล้วชาติเนี้ย
เอามึงก็คิดอยู่แบบนี้แหละ
ได้คุยด้วยสองรอบ
แม่ดูแขน
บินแล้ว
มึงมาตบพี่โป้ แม่ไอ้นี่โคตรติด เลิกได้ไหมขอร้องเขาก็ได้จับมือ
10ลูกอะยัง
เราได้กอดเฉยๆนะ
วิวดีวิวดีวิวดีแต่หน้าดำ
อย่าง
แล้วใครจะกลับบ้าง
เขานี่แหละ
เขาจะกลับแล้วไงเพราะวันนี้เขากลับเช้า
กลับเช้าเลยมึงอ่ะ
เร็ว
ด่า
เออ3 4 4 4 5ลูกแล้วพอพอ